สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คัดสรรรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างครับ กับ Honda Accord สองจุดศูนย์ EL ปี สองพันแปด ตัวท็อปสุด ไมล์แสนนิด ๆ นะครับ ถือว่าไมล์น้อยมาก ๆ เลย วันนี้เปิดในราคาเงินสด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟังไม่ผิดนะครับ Accord ตัว EL ราคาเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ไม่ต้องต่อรองแล้วนะครับ ราคานี้ถูกที่สุดในตลาดไปเช็คไปหาได้เลย คุณได้ตัว EL คุณได้รถประวัติมือเดียวป้ายแดง คุณได้รถไมล์น้อย ภายในสวยใสสะอาดมากๆ ออปชั่นครบๆ ขับดีเนียนๆ เป็นรถยอดนิยมของตลาดรถมือสองกันเลย ขับไปไหนก็ดูหรูหรามีระดับ ยังคงสไตล์ความเป็น Accord นะครับ ผ่านไปกี่ปียังสวยเหมือนเดิมครับ เจนนี้น่าใช้สุดๆ ได้สีบรอนซ์สวยใสกันไปด้วย สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมส่งให้กับลูกค้าสีขาว รับรถเรียบร้อยแล้วชอบมากๆครับ วันนี้มาอีกหนึ่งคันได้ตัวท็อปได้ประวัติมือเดียว สวยกว่าที่ผ่านมาอีก ใครช้าอดนะครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราเพื่อนๆ จองเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเอง ซื้อสดไม่บวกแวตไม่มีค่าโอนใด ๆ ทั้งสิ้น จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มตามเครดิตลูกค้าเลย จองเข้ามาด่วนครับ ผมย้ำนะครับ เพราะที่นี่นะครับ ร้านเขามีเซลล์มากกว่า สามร้อย ท่านนะครับ ดังนั้นใครดูคลิปนี้ช้า ใครดูช้าอดครับ บอกเลยครับอดเลยนะครับผมตัดสินใจเครดิตดีมั่นใจผ่านได้จองเลย ซื้อสดมาได้เลยก่อนใครได้แน่รถรับแน่นอน เอกสารครบพร้อมโอน รถดีตรงปก มาทดลองขับกันได้ ต่างจังหวัดไม่ทันจองอย่างเดียวครับ แอดมินย้ำนะครับ รถราคาแบบนี้ได้ตัวท็อปมือเดียวป้ายแดง Accord สวยๆ สีบรอนซ์เงิน รีบเลยนะครับ เอาละครับ ใครพร้อมครับ ทุกท่านสมาชิก พร้อมกันหรือยัง กดโทรศัพท์หรือแอดไลน์ผมด่วนครับ เพื่อจองรถคันนี้ครับ ศูนย์แปดแปด ห้าแปดสี่ ห้าสามเจ็ดห้า ครับ รถเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับ ย้ำนะครับ